สวัสดีครับอยู่กับผมแม่พี่น้องครับแดดอากาศร้อนๆอย่างนี้ครับพาไปดูวัวครับวันนี้เอาวัวให้น้ำครับ ไปกันเลยครับชมบรรยากาศ ทุ่งนาเขตหมู่บ้านผมด้วยนะครับวันนี้ไปเลยครับ มันอะไร นี่ครับบรรยากาศครับทางเส้นนี้จะเป็นทางที่ออกไปยังหมู่บ้านประคุณครับที่อยู่รอยต่อกับ หมู่บ้านผมนะครับ ห่างประมาณ พันห้าร้อยเมตรหรือหนึ่งกิโลกว่าๆครับ เส้นนี้นะครับจะไปออกประมูลโคกจราบแล้วก็ออกถนนเส้นสองสี่ ครับ ตามมาทางนี้เลยครับ อันนี้จะเป็น ทาง ลัดทุ่งนาครับ ลัดไป ทางไปทุ่งไปนาไปนาเออทุ่งนา ชาวบ้านครับ โอ้วันนี้เขาปลูกบัวอยู่ใกล้ครับไม่ต้องมาไกลครับเนี่ยตอนนี้เกือบจะถึงแล้วครับ บัวครับ ครับตอนนี้ บัวผมจะมีอยู่ประมาณเอ่อ สี่ตัวครับแต่ผอมมากเลยครับผมเพราะมันไม่มีอะไรจะกินแล้วครับหน้านี้มันแล้งครับ นี่ครับ
มันร้อนมาก ๆ
นี่ครับตรงนี้ครับ นี่ครับถึงแล้วครับวัวครับนี่ครับดูบรรยากาศครับโดยรวมครับ วัว จะไปปล่อยวัวครับ วัวนี้ผอมมากเลยครับเหลือแต่กระดูกแล้ว มันไม่ค่อยมีที่ผูกสักเท่าไหร่ครับพื้นที่มันน้อย แต่ก็เลี้ยงเลี้ยงไปครับมันเป็นวิถีชีวิต ชาวบ้านครับไม่ได้คาดหวังอะไรมากครับ ดีกว่าอยู่เฉยๆครับ ขายได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ นี่ครับจะมีลูกตัวเล็กสองตัวครับ ส่วนมากมันจะเกิดความเคยเคยชินแล้วครับอ่าคือปล่อยมันจะเดินหาน้ำโดยอัตโนมัติเลยครับ มันจะมีแหล่งน้ำชุมชน นี่ครับ นี่ครับ บรรยากาศครับ ข้างนอกก็ยังมีลมบ้างครับอยู่ทุ่งนาครับแต่ก็ ถ้าอยู่ในร่มไม้เย็นนะครับ เย็นนะอยู่อยู่ทุ่งนานี่เย็นนะแต่แต่ต้องอยู่ในร่มไม้นะครับลมแรงมาก ไปครับเดินเป็นแถวเลยครับนี่ บรรยากาศโดยรวมครับ รอบๆผมจะถ่ายดูรอบๆนะครับนี่ ตรงนี้น่าจะอยู่ห่างจากเอ่อสี่สิบไมล์จากจังหวัดตัวจังหวัดสุรินทร์ครับ สี่สิบไมล์ ผมไม่รู้ว่าสี่สิบไมล์นี่กี่กิโลผมพูดตามสารคดีนะ <laughs> โอ้ยโนสุรินทร์ครับ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ ระหว่างรอยต่อเขตตำบลหนองใหญ่กับ โคกตะเคียนนะครับนี่ตรงนี้ เป็นรอยต่อระหว่างหมู่บ้าน เอ๊ะเออตำบลหนองใหญ่ ครับแต่ฝั่งนู้นจะเป็นตำบล ตะเบาครับตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่เขต สี่ตำบลนะครับสี่ตำบลตำบลโคกตะเคียนหนองใหญ่ ตะเบาแล้วก็กันตัวระมวลมันจะเป็นสี่หมู่บ้านนี้สี่ตำบลครับมันจะเป็น ติดกัน เนี่ยพื้นที่มันจะอยู่ติดกันครับ ทางนี้จะเป็น หินโคนแล้วก็เอ่อไปฝั่งนู้นก็ถนนชัยนี่ก็ กับปูนแล้วก็ กะวันครับ เป็นพื้นที่ สี่ตำบล สองอำเภอครับระหว่างอำเภอปราสาทกับ อำเภอกาบเชิงครับ อ่านี่ครับถึงแล้วตรงนี้จะเป็นสระโบราณอยู่ทางทิศ ทิศตะวันตกของหมู่บ้านครับ สระโบราณครับ นี่ครับ น้ำครับค่อนข้างจะแห้งครับปีนี้ แล้วก็เราก็จึงก็ปลูกครับ อ่าต้องต้องปลูกปลูกไปครับตอนนี้ ตอนนี้รอแค่ฝนมา แล้วก็ อาจจะพอมีน้ำให้วัวกินบ้างครับแต่ถ้าพูดถึงตอนนี้นี่โอ้แย่ครับแย่ แย่ถึงแย่มากเลยครับ เดี๋ยวผมจะปลูกตรงนี้เลยครับ เราก็จับตัวต่อไปเลยครับ ครับสำหรับการผูกวัวก็ไม่เน้นอะไรมากครับขอแค่ มีร่มให้มันเดินเข้าร่มได้ครับเพราะว่าอากาศค่อนข้างที่จะร้อน เราไม่ค่อยเน้นที่จะมีอะไรเท่าไหร่ตอนกลางวันมันจะร้อนมากเลยครับ ผูกไปก่อนครับ แค่มีร่มก็พอครับ ตรงนี้ไม่ต้องผูกลูกมันเนาะ
อืม มันก็เท่ากับมีสามตัวใช่ไหม
ผูกแค่สามตัวเนาะ ลูกก็แปลกมันเดินกินอะไรมากได้ยากนะ
ครับ
ตัวนึง
เฮ้ย
ครับเหลืออีกตัวครับ ต้องเดินหาที่ผูกยากมากครับไอ้มันสำคัญที่ว่า แดดมันร้อนจัดครับต้องหาที่ที่เป็นร่มเพื่อผูก สงสารวัวครับ ที่ถูกน่าจะไกลนะครับต้นไม้ก็น้อยครับ ตอนนี้ก็เห็นต้นไม้ต้นเล็กหนึ่งแล้วครับ ก็น่าจะมุ่งหน้าไปผูกตรงนั้นนะครับ เพราะว่ามีที่เดียวนะครับที่ มีต้นไม้ครับ แล้วมันก็จะเป็นเขตรั้วเขามันผูกไม่ได้ครับ ค่อนข้างจะลำบากหน้านี้เพราะว่า มันแล้งมากครับ วัวก็เยอะกว่าพื้นที่บางจุดเขาก็ไถนานะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่ผอมที่สุดเลยครับ เพราะว่าลูกมันกำลังคลอดลูกได้ประมาณสองเดือนครับ สองเดือนลูกก็กินนมครับ หลักก็ตอกยากมากครับดินมันแข็งเพราะว่า
ตอกตอกสนึงก็ยาก เพราะมันแข็งมากเลยครับ
เราต้องใช้แรงเยอะมากครับตอกแรงเกินก็ไอ้สนึงหรือ
ตอกสนึงโอ้ยากสุดๆเลย เรามีอะไรที่พอทุ่นแรงได้ไหม
หลักที่จะตอกนี่มันก็หักก็ฉีกครับ ต้องหาจุดที่มันเป็นหญ้าเขียวๆ เพราะว่ามันจะยังมีความชื้นอยู่ มันก็จะทำให้ตอกง่ายกว่าเดิมครับ แต่ก็ยังยากอยู่นะครับ โอ้ต้องทำใจครับเลี้ยงวัวหน้านี้ แต่มันก็ยังว่าเนาะมันเป็นวิถีชีวิตครับ
ยังครูด สนึงยี
เราก็ต้องทำครับ ไม่คาดหวังอะไรมากมายครับ ได้ เท่าไหร่ก็เท่านั้นครับ กำไรก็คือกำไร
ดินค่อนข้างแข็งครับ ตอกยากมาก
ครับผมสำหรับคลิปนี้ครับ ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ครับ
อันนึง
ขอบคุณที่รับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจด้วยนะ
ครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้
เนียงนอท่านนอเนียงนอ ท่านนอเนียงนอท่านนอเนียงนอ แสลงใสอาคอเนียงเอ้ยบนบอกมันนอ แสดงเนียงเว้ยบนมองมันนอ